สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะอยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะพูดถึงกิจกรรม Lunatic House วิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราจะสุ่มจากด้านขวานี้ก่อนมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด อันนะครับในกรณีที่เราได้คันโยกเราจะสามารถเข้ามาลุ้นรางวัลในส่วนนี้นะครับมีทั้งหมด สอง สี่ หก ก็คือ หนึ่ง ใน หก สุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ สามสิบ เพชรนะครับคันโยกเนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าโชคดีเราได้คันโยกไวเราก็จะประหยัดเพชรนะครับในกรณีที่โชคไม่ดีก็คือเหมาทั้งกระดานอันนี้นะครับก็จะใช้ สองร้อยสี่สิบ เพชรต่อหนึ่งรอบเล็กการที่จะครบรอบที่หนึ่งได้เนี่ยจะต้องเหมาด้านซ้ายทั้งหมดเลยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกลือๆก็คือ สองร้อยสี่สิบคูณหก มันก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เพชรนะครับทีนี้เนี่ยใน Lunatic House มันจะมีทั้งหมด สาม รอบแต่ละรอบเนี่ยของรางวัลจะเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ Imaginary Cloud นะตัว Ancient ที่จะช่วยเพิ่ม Penetration ของ P Defense แล้วก็ M Defense นะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นค่าเจาะเกราะกายภาพแล้วก็เจาะเกราะเวทนั่นเองซึ่งหาได้ยากในเกมนี้นะครับมีแค่ส่วนนี้มั้งเท่าที่ผมเล่นมานะครับนี่ครับที่ผมบอกตัวจอยสติ๊กอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะมันอาจจะมีโอกาสที่เราออกตัว Imaginary Cloud ก่อนซึ่งอันเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะครับมันจะสำคัญตรงตอนรอบที่สามถ้าออกอันนี้ปุ๊บเราก็อาจจะไม่ต้องเล่นรอบที่สามให้ครบก็ได้นะแต่หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เหมากันทั้งนั้นเพราะว่าดูดิเรท ศูนย์จุดหนึ่ง เขาออกแบบมาให้เราเหมาด้านซ้ายอยู่แล้วนะครับรอบที่สองของรางวัลก็เหมือนเดิมแต่ตู้กาชาเนี่ยจะเห็นว่าตัว Imaginary Cloud เนี่ยจะได้สองอันแทนเนาะแล้วก็รอบที่สามตัว Imaginary Cloud เนี่ยจะได้สามอันนะครับหินกันแตกเนี่ยอยู่ที่สองเม็ดเท่าเดิมเนาะคิดว่ารอบนึงเนี่ยใช้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหมสามรอบมันก็ตกประมาณเท่าไหร่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ เพชรนะครับอันนี้คือเกลือสุดเนาะถ้าโชคดีก็จะลดหลั่นตรงนี้ไปนะครับได้หินกันแตกชัวร์ๆหกเม็ดปกติหินกันแตกเราซื้อกันในราคาประมาณสองร้อยสี่สิบเพชรสองร้อยสี่สิบคูณหกก็ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ลบกับ สี่สามสองศูนย์ ตะกี้นะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบ หารหกก็ตกอันละ สี่ร้อยแปดสิบ เพชรอันนี้ก็คือตีไปแบบสูงๆเลยนะไอเนี่ยเกมเขาขายเรา สี่ร้อยแปดสิบ นะครับของที่เหลือก็คิดว่าเป็นของแถมนะเพื่อนๆคนไหนที่เพชรไม่ถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ามันจะไม่คุ้มมาเล่นกันเลยครับสุ่มหนึ่งครั้งครับนี่ใช้สามสิบเนาะนะมันก็จะหมุนๆอย่างนี้ครับไปครับอันแรกครับเอ่อเราตั้งเป็นซื้ออัตโนมัติดีกว่าเนาะเออมันก็หมุนปิ้ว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 อย่างนี้นะครับอ่าได้เงิน ห้าสิบเค โอเคครับไปต่อครับอ๋อมันขึ้นเด้ง spoil แล้วนะงั้นขอผมขออนุญาตข้ามแอนิเมชันเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่า อย่างนี้ก็คือ อ่า โอเค อย่างนี้ก็คือเราได้คันโยกก่อน อันนี้เราก็จะประหยัดไป สามสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเราไม่ได้เสียเพชรในการสุ่มแล้วนะ มันเด้งอัตโนมัติเลยนะครับ เราได้เป็น normal enchant stone นะครับ ทีนี้ก็จะจบรอบประหยัดได้ สามสิบ เพชรนะครับ ก็ขึ้นรอบใหม่ครับ อ่า อันนี้เราได้พาคอนเนาะ อ่า หิน อีลูครับ โอรีครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี มา ปุ๊บ ได้เงิน ห้าสิบ เค ถือว่าค่อนข้างแพงนะ ตรงนี้เพราะว่ามันราคา สามสิบ เพชรนะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราประหยัดได้ สามสิบ เพชรเหมือนกันนี่ ได้การ์ด all in one B นะครับ อันที่ได้มันก็จะไม่ได้ซ้ำแล้วเนาะ แล้วแต่เราต้องเก็บไล่เก็บให้หมดนะครับ อ่ะ ก็เริ่มกันต่อครับ ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้กดรัวๆนะ ผมว่าแบบกดแบบเป็นจังหวะ <laughs> มันอาจจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ อ่า นี่ อุตส่าห์พูดงี้ เหมารอบไปเลยนะครับ อ่า ลักษณะนี้ก็คือเหมารอบครับ เต็มๆครับ สองร้อยสี่สิบ เพชรเนาะ แล้วก็ได้เป็น Reset Stone ไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ขึ้นรอบใหม่ครับ แต่อันนี้ผมคิดว่ามัน fix ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันโดนยากมากเลยอะ ขนาดเหลือน้อยๆมันก็ยังไม่ให้เรานะครับ โอ้โห เหมาอีกรอบครับ อ่า ทีนี้ก็ได้มาแล้วครับ ตัว Imaginary Cloud นะ พอครบปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นรอบที่สองตรงนี้นะครับ รอบที่สองเนี่ยจะได้ตัวนี้สองอัน ก็ไปกันต่อครับ เกมมันทำให้เราสุ่มนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นแหละครับ อย่างที่ผมได้พูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะ ว่าราคารวมเกมเขาอยากขายเราประมาณนั้นครับ นะ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันโอเคนะ ส่วนใหญ่มันจะประหยัดได้สักสามสิบ บางรอบถ้าเหมาเนี่ยก็คือสองร้อยสี่สิบเพชรนะ บางรอบถ้าประหยัดหน่อยก็เหลือสองร้อยสิบเพชร ไม่เคยได้ต่ำกว่านี้ไง อืม การ์ดซีน่าจะได้เยอะมากครับเกมนี้ อ่า นี่นี่ตะกี้ผมเหลืออีกสองอันนะ รอบตะกี้หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะ อ่า เราก็ครบด้านซ้ายแล้วนะครับ ก็จะได้ Imaginary Cloud มาสองอันนะครับ ขึ้นรอบที่สามครับ ก็เป็นสามอัน โอ้ย แทบจะเหมาทุกรอบเลยนะเนี่ย แทบไม่ประหยัดเลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะเกือบเกือบสี่พันอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ ไม่ใช่นะครับ โอ้ย เอาเหมาครับ อันสุดท้ายแล้วครับ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค ออกก่อนนะ รอบสุดท้ายใช้หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะ แต่ก็จุกๆอยู่ครับ ก็ได้อันนี้มาครับ สามชิ้นนะ นี่มันก็จะจบรอบแล้ว พอรอบที่สามปุ๊บ เรากดสุ่มต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันออกครบแล้ว ถ้าจะเล่นต่อก็กด reset พอ reset ปุ๊บเนี่ย มันจะไปเริ่มรอบที่หนึ่งใหม่เนาะ มันก็จะวน loop อย่างนี้ไป พอได้ของมาแล้วเราก็มาย่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเนี่ยก็เอาไปใส่ก่อนนะ ใส่เข้าไปก่อนอันหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ ก็มาทำต่อนะครับ แย่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ตัวชาร์จมา หกสิบ นะครับ อัปเกรดของ Imaginary Cloud เนี่ยมันจะใช้ต่อครั้งก็คือ สิบ อันแบบ fix นะ ไม่มีอัตราเพิ่มนะครับ แต่ว่าการอัพขั้นเนี่ยค่อนข้างแพงครับ ใช้เงิน สองจุดห้า ล้านต่อคลิกเลยนะครับ ถ้ากดไปเนี่ยก็รวมๆ สิบห้า เอ็ม นะครับ ผมกดทีนึงแล้วกัน ดูว่า ซี พี ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ วัสดุไม่เพียงพอ อะไร วัสดุไม่เพียงพอ หรือเราล็อกไว้ เราล็อกไว้ปะ ไม่น่าเกี่ยวนะ แต่อันอื่นไม่ล็อก เออ อาจจะเพราะว่าล็อกไว้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดก่อน เออ อาจจะเกี่ยวว่าเราล็อกอุปกรณ์ไว้มันก็เลยอัปเกรดไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องระวังนะ โอเค เราติดตั้งขั้นเจ็ดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเผลอย่อยเผลอตีผิดซวยขึ้นมาเลยนะครับ เอาใหม่ครับ อ่า อัพแล้วครับ กดทีหนึ่งได้ ซี พี ขึ้นมา พันร้อย แล้วก็อย่างที่บอกครับ ค่า Penetrate ก็จะเพิ่มขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลอง reset ให้ดู เพราะยังไงผมจะไม่เล่นกิจนี้ต่อนะครับ เมื่อกด reset จะทำการ reset รายการรางวัลทั้งวงล้อเล็กก็คือด้านขวา และตู้กาชาปองก็คือด้านซ้าย รวมถึง reset รอบของการหมุนให้เป็นค่าเริ่มต้น แน่ใจว่าจะ reset หรือเปล่านะครับ อ่า ก็กด reset ไปครับ อ่า มันก็จะเริ่มรอบที่หนึ่งนะ แล้วก็ <laughs> วน loop ซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ จำนวนครั้งที่เหลือก็ศูนย์ครั้งแล้วก็คือกิจ Lunatic House นี่เล่นได้สองรอบ ก็คือ แปดพัน เพชร ก็จะได้เนี่ย สิบสอง อันเนาะ สำหรับคนที่มีงบประมาณนะ โอเค สำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะ ชื่นชอบใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด Content เกี่ยวกับเกม The Ragnarok นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けて。